สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองสาว Bonnie's ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการทำกำไลข้อมือลูกปัดจากทางร้านเราค่ะ ซึ่งวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น ต้องไปติดตามชมกันในคลิปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย อุปกรณ์ในการทำก็จะมี ตัวปรับระดับ ตัวปิดปม stopper ห่วง ก้ามปู เอ็นยืดร้อยลูกปัด คีมปากแหลม ไฟแช็ก กรรไกร ลูกปัด อันนี้ตามใจชอบนะคะ ในส่วนของแพ็กเกจก็จะมีถุงแก้ว แล้วก็สติกเกอร์โลโก้แบรนด์ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราใส่ตัวปิดปมลงไปก่อน แล้วตามด้วย stopper ค่ะ จากนั้นบีบ stopper ให้แน่นไปกับด้ายนะคะ เพราะการบีบ stopper จะทำให้ลูกปัดไม่ไหลค่ะ แล้วเราก็มาบีบตัวปิดปมอีกทีนึงนะคะ บีบให้แน่นเหมือนกันเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวมันงอนะ จากนั้นหมุนหัวของเจ้าตัวปิดปมให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วเราก็จะพักเขาไว้ก่อนนะคะทุกคน ต่อมานะคะ มาดูที่ห่วงค่ะ ให้เราแงะห่วงออกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวก้ามปูเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเอาห่วงที่แงะไว้นะคะ มาใส่กับหัวของตัวปิดปมเมื่อกี้ ก็จะทำให้เราได้ตะขอแล้วค่ะ แล้วเรานะคะก็จะนำกรรไกรมาตัดตกแต่งเอ็น และตามด้วยนำไฟแช็กมาลนนะคะ เพื่อทำให้เอ็นไม่หลุดค่ะ ขั้นตอนที่สอง อันนี้เป็นขั้นตอนที่สนุกที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ทุกคนสามารถ create กันได้เองเลย ว่าเราจะร้อยสีไหนเป็นสีไหน ลายไหนเป็นลายไหนนะคะ อันนี้นะคะเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะคะ เราก็เลยนำมาถ่ายในคลิปให้ทุกคนดูด้วย นี่นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง น่ารักไหม อันนี้ก็จะเป็นของลูกค้าอีกท่านนะคะ เป็นลายซันลี่ค่ะ น่ารักมากๆขั้นตอนที่สามนะคะ คือขั้นตอนการใส่ตัวปรับระดับค่ะ ก็จะคล้ายๆกับขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือใส่ตัวปิดปม ตามด้วย stopper และบีบ stopper บีบตัวปิดปม หมุนหัวของตัวปิดปมเป็นในลักษณะวงกลม แล้วก็นำห่วงมาแงะเหมือนเดิมเลยค่ะ พอแงะได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวปิดปมลงไป และนำห่วงมาเชื่อมกับหัวของตัวปิดปมค่ะ จากนั้นนะคะใช้ไฟแช็กลนนิดนึงนะคะ เพื่อให้ปมอยู่ค่ะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการแพ็คสินค้าค่ะ และก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบไหมคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะคะ สามารถ inbox ไปที่เพจ Bonnie ได้เลยนะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝาก support พวกเราด้วยค่ะ Bonnie นะคะ